เออ รู้ อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็แค่เตือนด้วยความหวังดีว่าทำอะไรเนี่ยหนึ่งคลินิกอันเนี้ยเราไม่ใช่หัวหน้าสถานี
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้ผมก็จะมาสอนทำประตูเข้าแบบออโต้แบบรหัสคือต้องแก้ครับ เหมือนใน Temple Jungle อ่ะฮะ ซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนนะครับ แบบว่าเราตั้งเพื่อนแล้วเพื่อนจะมาบุกบ้านนะก็แบบว่า <laughs> แล้วก็แบบว่าสร้างประตู puzzle ให้เพื่อนมันไม่รู้ไปเลยแล้วกันนะอ่ะแล้ววิธีการทำประตู puzzle คือ อย่างแรกอุปกรณ์เตรียมไม่เกี่ยว อย่างแรกก็ต้องมีsticky piston sticky piston แล้วก็ redstone เอาเป็น redstone แบบนี้ แล้วก็ redstone torch ไปเลย แล้วก็ LEVER lever หรือจะใช้เป็นแบบว่า ปุ่มก็ได้แต่เอา lever ดีกว่าสำหรับเรานะ เพราะเรา เฮ้ยเราลืมหยิบ redstone มาเนี่ยนะ redstone item อันนี้ดีนะ lever แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ อันนี้เอาเป็นบล็อกอะไรดีนะ เอาเป็นบล็อกแบบหรูหราบล็อก BLOCK Block of Diamond Block of Diamond นานจังอย่างแรกก็ตั้งพื้นที่หาที่โล่งๆ หาที่โล่งๆทำอันนี้ผมทำใน Flat World โอเค แล้วก็หันหัว Sticky Piston หันหัว Sticky Piston นะ ทำอย่างนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ทำอย่างนี้ พอทำอย่างนี้ปุ๊บก็วางบล็อก วางบล็อกอันนะ ต้องวางบล็อกปิดกันด้วย วางบล็อกปิดกัน สักเอาไว้สัก 2 ถึง 3 บล็อกนะ คุณจะทำไว้สัก 3 บล็อกนะทุกคนนะแล้วก็แปะริเวอร์ไว้ แล้วก็วางบล็อกที่คนเลือกมานะวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็วางอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ต่อมาอย่างนี้นะ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะทุกคนพอทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะดันสองอันแล้วก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ถ้าเกิดทำขึ้นมันคือมันจะดันสองอันแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นเพื่อนของคุณ เอาอันเอ้ยเปิดเอาทำไมมันมีสามอันอะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แค่เหลืออันเดียวแล้ว <laughs> เพราะว่ามันจะไปปิดวงจร แต่เพื่อนอาจจะกดสามอันแล้วก็ได้ประตูไขไปหา puzzle แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ง่ายมาก มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก แล้วมันก็แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากให้แบบว่ามันมีบล็อกที่มันแบบว่า ป้องกัน TNT ได้แบบสวยๆ แบบว่าไม่อยากใช้ Obsidian หรือไม่ก็ Bedrock อะไรประมาณนี้นะ แต่กัน TNT ได้ก็ใช้บล็อกนี้เลยนะทุกคนบล็อกนี้ คืออย่างแรกนะ เราก็ต้องเอาบันไดมา บันได แถบนี้คงไม่มีบันได diamond เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ คุช แล้วก็เอาน้ำ ใช่เอาน้ำ water เอา flint และ TNT ไปด้วยแล้วนั้น TNT คือทุกคนต้องมาอย่างนี้เอา นี่ ถ้าเกิดสมมติเล่นกับเพื่อนนะทุกคนคือแบบว่า คือสมมติแบบเล่นกับเพื่อนอะไรนะ เฮ้ย แล้วก็วางน้ำ จะทำ2 ถึง 3ชั้นก็ได้ ทุกคนอาจจะงงนะว่าหลังคาใช้อะไรทำ ใช่มันก็น่าจะต้องงงอยู่แล้ว หลังคาใช้ หลังคาเหรอครับ ก็ใช้สิ่ง SLAB slab อะไรก็ได้เราเลือกเป็น quartz ใช่ไหม เราเลือกเป็น quartz slab แล้วก็หยิบ quartz slab มาทำเป็นหัว ทำอีกสักชั้นหนึ่ง แต่เอาจริงๆยังไงมันก็ต้องใช้ bedrock ดีทุกคน bedrock แค่ครับ bedrock เอา bedrock มาวางไว้ข้างใต้ทุกคนหรือว่าขุดข้างใต้ไป เอา bedrock ใต้นี้เอาเป็น bedrock ทำไว้ ก็ต้องเอา BED นี่เตียงโผล่เพียบเลย แล้วก็เอา GRAS grass โปะหน้าดิน จะใช้ bedrock วางไว้ใต้นี้นะคุณ แล้วก็โปะหน้าดินของคุณนะทำนา จะทำตรงนี้ก็ได้นะ แต่แนะนำนะเอารอบๆด้วยแล้วนะที่มันเป็น bedrock อะถ้าเกิดพวก <laughs> อาจจะทำกำแพงจะไม่ได้หรอก มันก็จะเจาะไม่ได้ แต่สแลบด้านบนก็ยังเจาะได้อยู่นะ ก็สอนเป็นกิจเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากที่เล่นกับเพื่อนแล้วต้องการป้องกันเพื่อนไม่ให้เข้าบ้านนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะคุณเหมือนที่ผมลองทำสาธิตเลยมันก็ไม่ยากนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ไอ้ทางเข้านี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ